สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว Tammy Abraham นะครับ ก็ส่วนสูงหกฟุตห้า work rate high medium ถนัดเท้าขวา skill move สี่ดาว แล้วก็ weak foot สี่ดาวครับสำหรับเคมีที่เหมาะสมของแทมมี่เนี่ยจะเป็น Engine นะ เพราะว่าถ้ามองโดยรวมเนี่ย stat ก็ชงให้ Engine แล้วก็จะได้ boost พวก pressing แล้วก็ balance แล้วก็พวก passing มานิดหน่อยนะ ส่วน trait เนี่ยจะมี finesse shot flair power header outside foot แล้วก็ flair passes ครับสำหรับ Tammy Abraham เนี่ยผมจะมายืนหน้าฝั่งขวาในระบบ สี่ สี่ สอง นะก็จะปรับ Instruction เป็น Stay Central กับ Get in Behind ครับก็ไปดูในเกมนะครับว่าจะเป็นไงบ้าง เอาใหม่แทมมี่ step over step over เข้ามา ตูมเขียวๆ โอ้โห นิดเดียวโอ้โหนึกว่าหายเลยนะเมื่อกี้ หญ้าแบบเป็นรอย มาแทมมี่ ข้างในพลิกตัว ยิง เรียบร้อยเดบิวต์อีกแล้วอุ้ย คมมาก ไปแทมมี่ ดอกนี้ต้องวิ่งแล้วว่ะ ยาวๆครับ lengthy การันตีประตู one bar พอ โอ้โห ไม่ได้ เสียดายว่ะ ล่างมาแทมมี่สวยมาก ดึงให้แทมมี่ได้ปะไม่ได้ว่ะ เอาใหม่ สวยมาก แทมมี่ข้างใน หยุดบอล เข้ามา นั่นแหละเต็มข้อ โอ้โห เล่นในกรอบถือว่าผ่านนะ ดีกว่าหลายๆตัวเล่นในกรอบอะ ได้อยู่ แทมมี่แฮตทริกไป กดแฮตทริกไป สวยมากเข้ามา โอ้โห นิดเดียว แทมมี่วิ่ง ชี้ไปก่อน นั่นแหละ lengthy ยาวๆ หยุดบอลหนึ่งทีปึ๊บ หลอกส่ง โอ้ยเกือบลอดแดกไป ถูๆได้ถ่ายก่อน นั่นแหละเข้ามา แทมมี่บอลโล ยัดเข้าไป โอ้โห นั่นแหละเข้ามา แทมมี่แฮตทริกไป let's go โหดมาก โหดมาก ผมว่าแทนโกเมสได้แล้ววะเดี๋ยวรอแทมมี่ในกรอบแล้วกัน เดี๋ยวลองตบให้มันว่ามันจะหาช่องเป็นไง ยืนพื้นที่ฟรีเรียบร้อย อุ้ยสี่ลูกสี่สี่หนึ่งดิสี่ลูกสี่หนึ่งว่ะ อืมแต่ว่า overall มันผมว่า A บวกได้ มาแทมมี่ player lock เข้ามา let's go โหยิงอีกแล้ว คมอ่ะ ผมว่าคมจริงๆ แต่คมน้อยกว่าโกเมสหน่อยนะ มาสวนกลับ เดี๋ยวดูเกมสวนกลับดิแทมมี่ ล้ำเปล่าวะ ไม่ล้ำนะเนี่ย oh my god เกมสวนกลับทำได้ดีมาก แทมมี่รอแล้ว player lock นะ player lock แล้วแทมมี่แฮตทริกไป oh my god อีกแล้วแฮตทริกสองเกมติดเลยนะโหยิงคมมาก คมจริงๆ เขียวนี่ก็คือแรงสุดๆเลย สวยมากไปแหวก player lock อุ้ย ฉีกมาแล้ว power shot ดิ เออไม่ไม่กล้าจริงๆไม่กล้าจริงสี่ลูกแล้วนะสี่ลูกแล้วนะ ดูนะ เนี่ย <coughs> ไถเรื่อยๆ ไถเรื่อยๆ ดูดิ คือแบบเอามาเล่นปีกยังโกงตัวเนี้ย ไถเข้ามาเรื่อยๆเลยนะ ตูม oh my god เข้าเลยเหรอ เฮ้ย ผมทำเล่นๆนะเนี่ย ไปเฟมิโน ดึงก่อน แทมมี่ข้างใน ข้างในหักเข้ามาเรียบร้อยการันตีประตูโอ้โหทุกครั้งที่พูดคำนี้ยิงไม่เข้านะ ขอไปก่อนเดี๋ยวรอแทมมี่เข้าในเนี่ยยัดเข้าไปชิงเหลี่ยมได้ไม่ได้วะได้อยู่แทมมี่ มาอย่างเงี้ยไม่เหลือสองลูกแล้วนะ แฮตทริกสามนัดติดปะเนี่ยสวยมากเดี๋ยวดูแทมมี่สวนกลับนะ เงา หลุดเดียวแฮตทริกไป ชิปเหนือเหนือโอ้โหเสียดายมันออกยิงออกช้าไปหน่อยเว้ย มา เข้าในมา แทมมี่ step over ยัดเข้ามาแล้วเขียวเขียวไม่ต้องเขียวแฮตทริกไปโหเล่น step over โคตรมันจริงๆว่ะแทมมี่เนี่ยแทมมี่อยู่ไหน สวยมากเข้ามา เลื้อยเข้ามาเรียบร้อยโอ้โหทำไมอ่ะโกบินโคตรสวยเลย ยกไปแทมมี่ กระโดดฟาด scorpion โอ้โห nice try nice try มาคาฟู คาฟูข้างในตบแตกในแทมมี่ โตเขียวเขียว let's go ไม่พลาดจริงๆว่ะแทมมี่ไม่พลาดจริงๆอ่ะติดเขียวอะ แรงเหลือเกิน มันหลีกเลี่ยงยากนิดนึงอ่ะ คือโอกาสเสียบอลมันเยอะแต่ตัวนี้ผมว่า เอ ไอ ถูถ่ายดีมา นั่นแหละ ชิปเหนือเหนือไปเขียวเขียว อู้ เกมสวนกลับ คือแบบแทบไม่ได้รีวิวแทมมี่แบบพวก dribbling เลยนะคือส่วนใหญ่ได้เกมสวนกลับไม่ก็พลิกยิงอย่างนี้อย่างเดียวเลย โอ้เช็ดมา แทมมี่ step over โกงๆไป กินเหลี่ยมเข้ามายังเข้าอีกเหรอดูดิตัวที่แบบ step over ดีๆอย่างนี้หายากนะแบบมันกินเหลี่ยมแบบโหดมากอะ คือตัวมันเหมือนจะทำไม่ได้ไม่ดีมากเว้ยแต่แบบ มันชิงเหลี่ยมแบบดีอะพอ step over แล้วแบบ boost speed คือแบบจับตัวยากมากเว้ย อ่ะเอาใหม่แทมมี่ดูดิดูดิแรงตี้จะจัด ชงให้เพื่อนบ้างไป เพื่อนชงให้แทมมี่ต่อ นั่นแหละ <laughs> โอ้เกมสวนกลับทำแบบทำให้ทุกอย่างดูง่ายมากสำหรับบทสรุปของ Tammy Abraham นะผมจะให้ pressing อยู่ที่ เก้าจุดห้า ถึง สิบ shooting ผมให้ เก้าจุดห้า passing ผมให้ แปด dribbling ผมให้ แปด แล้วก็ physical ผมให้ เก้าจุดห้า ครับสำหรับข้อดีหลักของ Tammy Abraham เนี่ยเป็นตัวที่แบบครบเครื่องมากเลยแบบในสไตล์ lengthy ผมถือว่าครบเครื่องมากเลยมีความไวความคมแล้วก็เล่นในกรอบดีกว่าที่คิดแล้วก็มีความแข็งนะเวลาโดนตัวตัวค่อนข้างจะแบบชิงเหลี่ยมได้ดีมากเลยอันนี้ผมชอบนะคือถ้าเทียบแบบเทียบกับโกเมสผมคิดว่าดีกว่าแน่นอนแล้วก็อาจจะมีสองอย่างที่ด้อยกว่าคือพวก attacking เอ ไอ ผมคิดว่าพวก sense กองหน้าหาช่องอะไรเงี้ยสู้โกเมสไม่ได้หรอกแล้วก็ความคมผมว่าคมพอกันแต่ว่าโกเมสมันแบบมันมีลูกเวอร์ๆมากกว่านะแล้วก็ในส่วนของคู่มือการใช้งาน Tammy Abraham เนี่ยต้องใช้กับ step over คือถ้าใครเล่น step over เป็นลองเล่นกับแทมมี่นะแทมมี่เล่น step over ได้โหดมากแล้วก็เป็นตัวที่แบบสมมติ step over ไปอ่ะมันชิงเหลี่ยมได้ดีแบบกินเข้าไปทั้งตัวเลยนึกออกปะคือกองหลังประกบยากจริงแล้วก็จังหวะสวนกลับผมชอบแทมมี่จังหวะสวนกลับมากเป็นตัวที่แบบผมยืนคู่เฟมิโนมันจะมีพวกแบบ passing ดีๆแบบยกสวยๆอ่ะโอ้แทมมี่วิ่งไปยิงได้เยอะมากแล้วก็แบบจังหวะที่แบบเล่นในกรอบอย่างเงี้ยผมก็เล่นท่าที่แบบใช้ skill สี่ดาวอะไรเงี้ยแล้วก็สำหรับใครที่แบบเออคิดจะทำมาเป็นสำรองผมคิดว่าตัวนี้ก็เป็นสำรองได้นะแบบเป็น lengthy ลงมาเผากองหลังฝั่งตรงข้ามเวลาใกล้หมดแล้วอ่ะผมว่าถ้าใคร ย่อยเวกฮอสไปอ่ะเอาตัวนี้มาแทนผมว่าค่อนข้างจะแบบตอบโจทย์เลยนะแต่ถ้าใครมีเวกฮอสอยู่แล้วผมไม่ค่อยแนะนำให้ทำเท่าไหร่แต่แบบทำมาเผื่ออัพก็ได้เพราะว่าค่าทำผมว่าถูกมากๆแล้วก็เป็นตัวที่แบบว่าผมคิดว่าคุ้มราคามากๆอ่ะสำหรับข้อเสียของแทมมี่เนี่ยจะเป็นในเรื่องของพวก long pass นะเนี่ยที่เห็นได้ชัดเลยคือ long pass ประมาณเท่าไหร่หกสิบเจ็ดป่ะแต่ short pass ผมลองแล้วไม่มีปัญหาเวลาต่อบอลแบบจวนตัวแล้วต้องต่อบอลแบบใกล้ๆกันอ่ะไม่มีปัญหาจริงถือว่าทำได้ดีนะแล้วก็ในส่วนของลูกโหม่งอะไรเงี้ยผมไม่ได้ลองจริงผมไม่ได้เป็นสายเปิดโหม่งนะแต่จริงๆ heading accuracy นี่เก้าสิบเก้าผมคิดว่ายังไงก็ตรงเป็นตรงนะก็เหมือนพวกโกเมสแหละผมว่าแล้วก็ในส่วนของราคาและความคุ้มค่านะโหจริงๆผมแทบจะให้สิบได้เลยเพราะว่าตัวนี้ผมว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่แบบ meta มากๆแล้วก็ราคาแบบแสนนิดๆป่ะใช้แค่ rate แปดสิบเจ็ดเองผมคิดว่าเป็นการลงทุนที่แบบคุ้มแล้วก็มีโอกาสอัพเป็น ห้าห้า ด้วยคือในเรื่องของการอัพอะจริงๆผมไม่ได้มองไปถึงตรงนั้นนะผมมองแค่ว่าเออสี่สี่นี่ใช้งานได้ดีหรือเปล่าก็ถือว่าผ่านนะในราคานี้คือแบบคุ้มมากๆเลยถ้างั้นราคาและความคุ้มค่าผมคิดว่าผมให้สิบเต็มสิบเลยกันผมให้สิบเต็มสิบเหมือนโกเมสเลยเพราะว่าผมลงคัด FUT Champ ค่อนข้างจะว้าวเลยเดี๋ยวให้ดู stat นะเอิมลง FUT Champ ไปหกเกมยิงไปสิบห้าลูกยิงแฮตทริกรู้สึกว่า สองถึงสาม เกมนะรู้สึกว่าแบบมีมีบทบาทกับเกมเยอะมากๆคือผมก็ชงบ้างไม่ชงบ้างนะคือแบบไม่ได้อยากตั้งใจชงให้อบาฮัมเท่าไหร่เพราะว่ารีวิวกองหน้าผมว่ามันรีวิวง่ายอยู่แล้วแล้วก็มันทำในส่วนที่แบบต้องจบสกอร์อะไรพวกนี้ทำได้ดีมากๆแต่ก็ยังมีบางลูกที่รู้สึกว่าผมนึกว่าหายแน่ๆก็ยิงไม่เข้าก็มีนะแต่ว่าถ้าเขียวตัวนี้ยิงแรงน่าเกลียดมากยิงแรงแบบตรงเป็นตรงจริงๆแล้วก็สำหรับ tier list ของอับบาฮัมนะผมจะให้อยู่ที่ A บวกแบบบนๆมากๆเลยเพราะว่าตัวนี้ผมคิดว่ามันใกล้จะก้าวไปสู่ S แล้วแหละถ้ามันได้อัพห้าห้านะผมคิดว่าสี่ห้าอาจจะยังไม่พอแต่ว่าถ้ามี skill move ห้าดาวเนี่ยผมคิดว่าตัวนี้เป็นตัวที่แบบอันตรายแล้วก็เป็นเกรดนักแข่งได้แน่นอนครับแล้วก็สำหรับอับบาฮัมเนี่ยถ้าเป็นในช่วง Team of the Season เนี่ยผมคิดว่าตัวมันจะโกงเยอะขึ้นก็จริงนะพวกการ์ดอะแต่ผมคิดว่าอับบาฮัมเล่นได้แน่นอนยิ่งถ้าเป็น ห้าห้า ผมคิดว่าใช้งานได้แบบโอ้โหถึงปลายปลายภาคจริงๆนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปครับไปเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย